สวัสดีครับ งวดวันที่ 1 มาแล้วเด้อพี่น้อง FC เมืองมือปู่เอาเด้อ มือปู่เฮ็ดอิหยังน้อนี่นะพี่น้อง FC ครับ มารับชมรับฟังจากช่องเสี่ยเอกพารวยได้ครับ ครับ สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับ อันนี้รายชื่อกระดิ่งนะครับผม
ปู่ถวายกระดิ่ง
ปู่ถวายกระดิ่งครับผม
สาธุ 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 นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ เด้อ รับของแม่ลูกหลานร่วมถวายกระดิ่ง ถวายเป็นของ
เอา ว่าจังไดอีกบาด
โอ้ ลูกไก่ยิ้มแล้วรวยกับไอ้เจวันเฮ็ดข้าวเฮ็ดกับข้าวเขาได้ขึ้นนำหมู่ ขึ้นฮอดปู่เลยอยากมา
มายิ้มมายิ้ม
เอาอันรายชื่ออันยิ้มแล้วรวยกับไอ้
ยิ้มแล้วรวย
ครับ กับอันแตงโมพารวย ถวายกระดิ่งนะปู่เด้อ หนึ่งลูกครับ
เออ ยิ้มแล้วรวย ร่วมถวายว่าท่านว่าง
แคปหน้าจอไปเลยครับพี่น้อง
ถวาย ยิ้มแล้วรวย เอาแตงโมพารวย
ครับ
เอา พอได้
อันนี้บ่แม่น FC เด้อ ของลูกครับ
อันนี้เขาอันไหน
ของลูกกับอัน ของอันยิ้มพารวยครับ โอ้ ยิ้มแล้วรวยครับ แตงโมพารวย
จะผู้ใดสิย่านเว้า จะผู้ใดสิ
ร่วมถวายกระดิ่งแม่ปู่
อ๋อ อันนี้ของอีนางแตงโม
ครับ
เอายิ้มแล้วรวย
ครับ ร่วมถวายต่อกระดิ่งครับ
โอ้ ถวายกระดิ่งว่าแม่นของ FC
บ่แม่นของ FC
แต่ว่าเป็นของส่วนตัว
ของส่วนตัวครับ
เอาไว้ทางข้างได้ก็บอกให้เข้าใจ
ครับผม
เอา
ครับผม
สาธุเด้อ ได้บุญบารมีปู่ชีผ้าขาวพร้อมปู่ตาปู่ปักรักสมรักษา ยิ้มแล้วรวย ของอีนางแตงโม เออ มาเฮ็ดการเฮ็ดงานซอยพ่อจังนี่ เอา ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานนะลูกเด้อ ให้สุขภาพแข็งแรง ให้เงินไหลนอง ให้ทองไหลมา กิจการงานเจริญก้าวหน้า หลวงปู่หลังแตกอย่าลืมฉันนะ อีนางแตงโมว่า ผู้ใดเอาไปทำงานด้วยด้วย แตกเงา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  เสียงแตกมาก มาคือแตกเงาแท้ วันนี้แห้งแตกเงาค่ะ
สาธุปู่
หาโชคหมานนะลูกเด้อ
ครับ
สาธุ
นั่นตั้งแต่แตกเงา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  พอคำว่าเงามันมีจังไง คำว่าเงามันมีแตกเงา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 
เอา
พ่อกับว่าลูกคือการทั้งใจเขาทั้งใจเขา
จ้า
ครับ
อันนี้ FC ของกองกอยปู่
อันนี้ FC อีนางน้องหนึ่ง
ค่ะ
อีนางน้องหนึ่ง อีนางกองกอย
กระดิ่งคือกันจ้ะ
เฮ็ดกับข้าวกับน้ำถวายพ่อว่าท่าน เออ ยากไปอีพ่อ เอ้ย เหี่ยแตก เหี่ยแตก เพราะแต่ได้ขึ้นมา FC ฝากมา
ครับ
ร่วมบุญนำ เสียงกระดิ่ง เสียงกระดิ่งดังก้อง เอิญพี่น้องเอิญมาชัง เอาเด้อเอาเด้อเอาเด้อเอานะ เอานะ
เอายัง
เอาเด้อเอาเด้อกระดิ่งเอาเด้อเกาชี้เอาเด้อว่าท่านวะ
อืม
อืม
เอาว่าคือว่าจังสันว่าคือร่องง่ายร่องได้
อืม
เอาให้ไม่เถกไม่ดาวไม่เถกไม่หวานนะถูกเด้อ ให้อายุวันนะสุขภาระสุขภาพแข็งแรงร่างกายสมบูรณ์ให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมาชิดบ้านท่าหาบ้านหรือเสียงดังกลางบ้านไปทั่วโลก ให้เงินแตกมายาวยาวยาว ว่างล่ะ ดูนั่นล่ะดูที่หอระฆัง ที่กำลังที่ทางพระถังกระจายเงินกระชีกระจายไปทั่วชื่อเสียงกระชีกระจายไปทั่วชื่อเสียงดังก้อง มีแต่แนวสมบูรณ์พุ่นผลเหมือนที่
จ้า
กินอิ่มกินเต็มพระถังกระจายเจอท้องไผ่ท้องใน
พยัญ
ที่โพดพัดให้ลูกให้ร้านไปพูดไปกินน้ำกันทางทอยกันแล้วลูกเต้า
ครับ
จ้า
เอาดูดีไม่แห้งไม่เถอะไม่หลับเลย
จ้า
บ่เพียงหรอกที่ข้างเป้า
อืม
<laughs>
พญานาคไหมปู่
เป้าเท่ามาดาก็ได้หรอก
เสี่ยเอก
ว่าจังไรอีกว่าไหว
เสี่ยเอกคือเอาเที่ยงมาหลายเท่าเนาะบัดนี้
พญานาคไหมปู่
ฮะ
เสี่ย
พญานาคไหมปู่
พญานาคเองอย่าง
เนี่ยว่า
พญานาคไม่เกิดว่า
จ้า
องค์
ก็ยังว่าไม่เกิดไม่เกิดไม่เกิดก็ยังว่าอยู่
เจ้า
มีเจ็ดทั้งสององค์เลยติปู่
มันไม่สององค์อยู่แต่มันใช่ไปเกิดไปองค์เดียว
โอ้ เป็นหัวตะไซเสียน
องค์ที่สองไม่มีตาไม่มีปากไม่มีหนวด ยังไม่มีเขียนแต่ว่าองค์ที่แรกมันมีเขียนอยู่ เอาเขียนไปใช้แล้วมีเกศแล้วหูจักว่ามีตาพร้อม พญานาคมีตาพร้อม มีเกศด้วย มือนี่ดินงวงงางงวงงางงวงงาง
มื้อนี้ติปู่
โอ้เห็นอีนั่งลาไปร่ำถวายงวงงางงวงงาง ข้างเห็นสภาพอย่างนี้คนหนักหัวคนปากอึก คนหนักงวงงางงวงงางงวงงางคนพังงาบอกจังเดียว ไปรับถวายเพิ่งพ่อใจหลายว่าไง
อืม
พ่อใจหลายคือพ่อใจเฮ้ยจังไหนก็ให้โชคให้รับเด้อพ่อ
จ้า
เขียนให้ถูกก็เขียนอยู่ดอกแต่ว่ามันผิดตัวนึงอาจารย์ว่า
อืมจ้า
เขียนว่าที่แรกเขียนเลขผ่า เขียนว่าที่สองเขียนเลขเก้า เขียนไปเขียนมาเขียนหลงว่าที่เขียนเลขที่ไปเขียนหาอีกคือเก่า
เฮ็ดบ่พอ อ๋อ
ก็เริ่มเป็น594ไม่ใช่595แล้ว
อืม
594ติปู่
มันเป็น594เขียนผิดตัวนึง
594
มันเขียนผิดหนึ่งตัว พญานาคได้เป็นผู้เขียน พ่อกับผ้าฝันแต่ว่า
พญานาคเป็นผู้เขียน
ปู่ตากับไปแสดงที่ราชาเต้นคือการเฮ็ดจังที่ละเป็นเก้านี่
อืมจ้า
เอาติดกันไว้คือจัง
จ้า
โอ้
เขา
ปู่
เป็นเก้าแม่นบ่ปู่
ก็ คันติดกันจำไว้เด้อให้มาร่วมกัน
จ้า
คันเด็กจังที่จังว่าร่วมกัน คันติดกัน
จ้า
พอดีเก้า
มื้อนี้ติดกันนี่เนาะปู่เนาะ
เก้าแล้วก็เฮ็ดจังที่
โอ้
เข้าที่
คักวะ
จ้า
คักเด้เอาวะ
คันหาไว้ข้างหน้าแล้วปู่เนาะ
คัก ขันหากะเอาไว้ข้างหน้าคือเก่า
จ้า
แต่ว่าน้าบักเสียเอกกลมเนี่ยไปเอาขันหาใช้หนามาเนอะ เขาเออเขาตายนี่เอาขันหาไป
อืม
น้ำกลม ว่าไม่ อีน้ำก็แต่งขันหาไปข้าวระวะหัวว่าหัวโกน มันว่าแม่แม่แล้วไปหาเอาขันหาไปแต่งให้กันเถอะ เห็นเขาโกนแล้วไปแต่งขันหาใช้หาเขาเนอะ มันว่าแม่แม่ ปล่อยมันโกนไปโลด มันที่โกนได้จักนะ พอเสียงโกนน่ะคืนทั้งทั้งคืนทั้งรางมาสั่น คิดจารณาเบิ่งเนื้อว่าเสียเอง
ครับ
คัดโกนกับโกนท่านคัดโกนเก้าทีละ อ้าวนั่นเสียงอีหยังลูกมาเห็นว่า
<laughs>
เห็นว่าโกนทำหลาย
ส่วนตำไร
มันกระดังเห็นว่า คัดโกนว่าจังสีได้อีนั่งกองกอน คัดโกนคืนโกนจังไหนว่า
<laughs>
มันว่าถึงแล้วว่า เสียงบังไฟคือมันว่าแม่
น้ำลายอยู่ว่าเต็มน้าแล้วปู่
มันโกนจังฉันว่าได้ต้องโกนเก้าลง เอาตามลงก็นั่น
ตามลง
เอา
อืม
อืม
ผู้ใดที่ไปโกน เก้า เราได้แต่มาจากของตายเพราะนี่
อืม
ตั้งโกนนกเก้าที่ เสียงโกนอันตราย แต่ว่าพอว่าอันตรายดอกเสียงโกนโกนไปโลดว่าข้ามโกน
อืม
โกนฮอดมืออื่นกับโกนโลดคัดว่าอยากตื่นโกนฮอดที่ว่างแรงกับโกนโลด
4 โมงแลง
โกนได้โกนดีกันยังว่า
ปู่ชอบเฝ้าหน้าบ้านแล้วบ่ปู่
อีหยัง
ชอบเฝ้าหน้าบ้านแล้วบ่จ้ะ
มือนี่ว่าที่ว่าให้เป่าคือเก่า
บ่เห็นสายตายัง
ห่วงเป่าทั้งแล้ว
หลายคลิปบ่ดอก
ห่วงเป่าทั้งแล้ว
เขาสิบ่มาลักรถปู่บ่เฝ้าเนาะ
ก็ยังว่าห่วงเป่าทั้งแล้วได้เฝ้าคือเก่าได้เฝ้าคือเก่าก็ยังว่าโอ้ยังนั่งกองกอยหูบ่ดีเนาะ
เฝ้าคือเก่า จ้า
ก็ยังว่าได้เฝ้าค่อยเฝ้าอยู่หน้าบ้านผู้ใดที่ไปเฝ้าหลังบ้านหลังบ้านผู้ใดที่ไปเข้าไปมันมึง
อืม
ไข่มดแดงนี่ได้ก้อย
หน้าบ้านนั่นไหนบ่ได้เกี่ยวกับใครบ่ได้เกี่ยวกับหน้าบ้าน
ชอบหน้าบ้าน
หน้าบ้าน
ก็เฝ้าอยู่หน้าบ้านก็เป็นย่ามด้วย
ครับ
ครับ
ย่างวนไปวนมาวนหน้าวนหลัง วนไปวนมาวนหน้าวนหลังผู้ใดกายมาโอ้มีคนดูอยู่ ผู้ใดกายว่าอ้อยมีคนเดียวอยู่ ว่าถือว่ารักของว่าอะไรรักหรอก
เป้า
อืม
ว่าอะไรรักหรอกเพราะว่ามีคนเฝ้าหน้าบ้าน เสียงโกงเสียงโกนว่าเสียเอกเป็นจังไหนมือแรงโกงอีกคือเก่า โกงอีกคือเก่า ได้เยอะหรอก ได้ทุกผู้ทุกคนเยอะหรอกหวังได้เบิ่ง
อืม ครับ
จ้า
เอาให้ห้างไม่ดีได้ให้ไม่โชคไม่บาปไม่โชคไม่หวาน
ครับ
ทุกผู้ทุกคนเรารำรวยรวยเราลูกเรามืออื่นจะเริ่มเครื่องเก่าเรา
จ้าสิได้ออกไปซื้อกันแล้วจ้ะ
บักพวกว่ามันบักโพด
บอก
ว่ามันบักพง บักกล้วย เกาหวี
เกาหวี
บักเผาเกาเงาบักกล้วยเกาหวีบักเผาเกาเงาบักกล้วยเกาหวีบักเผาเกาเงาบักกล้วยเกาหวี บ้าไงมั้ง
อืม อืม
แม่ป้าเกาหลี
บักเผาเกาเงาบักกล้วยเกาหวีบักเผาเกาเงาบักกล้วยเกาหวี
มันช่วยเกาหลี
บักเผาเกาหน่วย บักกล้วยเกาหวี
กล้วย
เราว่าอีนั่งหนังไงว่าคือว่าดู
บอกว่าได้แล้วปู
ว่าดูว่าอะไร
บอกว่าท่านแล้ว
ว่าดูดิ
ว่าดูบักเผาเกาเงาบักกล้วยเกาหวีบักเผาเกาเงาบักกล้วยเกาหวีว่าดูบัก
ผู้ใด
ว่า
เผาเกาเงาบักกล้วยเกาหวีบักเผาเกาเงาบักกล้วยเกาหวี
ยิ้มแล้วรวยเปล่าด้วย
เอาเกาไงแบบกล้วยเกาหวีเอาเกาไงกล้วยเกาหวี
ว่าว่าได้ ว่าได้หอดถาม ตาย ว่าขาว่าไปว่าแค่เองแค่ว่าว่าแค่เองว่าเราบักบักเผาเกาเงาบักกล้วยเกาหวีบักเผาเกาเงาบักกล้วยเกาหวีบักเผาเกาเงาบักกล้วยเกาหวี
บอกว่า อะไร
มาเกาเกาหน่อยมาเกาเกาหวีมาเกาเกาหน่อยมาเกาเกาหวี
มาเก้าเขา
ว่าว่าเป็นหนักว่าว่า
ปู ปู ปู
แม่งหนังอีก
กระดิ่งสิมาบ่ล่ะปู
กาดิ่งสงสัยว่ากาดิ่งย่านเป็นงวดหน้าเดี๋ยวเรา
เป็นงอนนา
งวดนี้มันไม่ทันเขาจะมาส่งวันที่2 ว่าทันวันที่1
อ๋อ เออที่สอง
เห็นบ่ล่ะ อันว่าท่านเฮ็ดจังไหนล่ะ
อืม
กาได้บักเผาเกาเงินบักกล้วยเกาหลีบักเผาเกาเงินบักกล้วยเกาหลี
ข้าวเกาหน่วยบ่กล้วยเกาหวี
อืม
แค่นั้นจบ บ่ได้ตีอีหยัง
ข้าวเก้าหน่วยกล้วยเกา
ครับผม
ปูเอาปูเอาขึ้นทางเทิงเอา
หวี
ครับ
ขึ้นทางเทิงบอกเก้าเก้าด้วยบอกกล้วย
บักเผาเกา
ฟัง
เก้าหวี
หน่วยบักกล้วยเกาหลีมันก็ต้องเอาขึ้นข้างเทิงที่ของไหว้
ไว้เด้อพี่น้อง FC ครับผม
ใครจะเอามาลงข้างล่าง
ค่ะ จ้า
ถูกต้องวะ
จ้า
ครับ
เท่านั้นเท่านั้นไม่ถูกไม่หวานเท่านั้นละ
สาธุสาธุปู
จ้า
อ่า ครับฟังกันเด้อพี่น้อง FC
ค่ะตามนี้นะคะพี่น้องเด้อบักพร้าวเกาหน่วยบักกล้วยเกาหวีค่ะพี่น้องเว้าเร็วๆคือปูบ่ได้
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยเอกพารวยแล้วนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีคร
ผมัไป
บ
ดอกค่ะ
อภินิหาร